ยายเอากี่แก้วไม่ได้เหลือแก้วเดียวนี่
ไปวางไว้ที่นั่นล่ะ ว่ายายจะตา
ตาค้างเลย
มีคนเสิร์ฟกาแฟค่ะ จูมง
มานี่ลูกเอามานี่เอาให้พ่อฟื้น
อืม
เล่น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 
ก็จิแล้วหรอวะ
ยังเล่นเล่น
เชื่อว่าหลายคนทุกท่านที่ทำบุญกับลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกนะครับ ก็คงอยากจะเห็นผลงานนะครับ อันนี้ลุงพลอยากจะแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับคนที่ติดตามข่าวนะครับ ก็ อยากจะให้ดูข่าวแบบรอบคอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจไหนนะครับ ช่องไหนนะครับ โลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไปไวนะครับ การที่จะดูสื่อนะครับ ก็ดูอย่างรอบคอบนะครับ แบบตรงไปตรงมานะครับ ดูอย่างมีสตินะครับ ถ้าอยากทราบอะไรนะครับ ให้ช่องยูทูบเบอร์ช่องที่คุณติดตามนะครับ ให้มาถามลุงพลแล้วก็ทำคลิป นะครับนะครับ ไปดูได้นะครับยูทูบเบอร์ช่องแต่ละช่องที่บ้านลุงพลก็
ไปอยู่นี่ดีกว่า
ผมเชื่อว่า
มันจะมองเห็น
ไม่ต่ำกว่าสี่สิบช่องขึ้นนะครับ น่าจะมีคนดูทั่วโลกนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังสงสัยนะครับ เชิญถามได้เลยครับ
มีไหมครับ เอฟ ซี
มีไหมครับ
เอฟ ซีถามมาว่าไงครับ
ที่มีเอฟซีที่มีคำถามไว้ว่าเราจะถามถามได้เลยครับ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีคุณหมิง เอ้กนกพรนะครับผม
อันนี้ลุงพลแจ้งให้ทราบว่าที่สำนักสงฆ์ภูหลวงเวฬุวันบ้านกกอกหมู่สองนะครับไม่มีคณะกรรมการนะครับ
น้องเบล ชื่อต่อยครับ
ไม่มีคณะกรรมการของสำนักสงฆ์นะครับ
กรรมการวัดไม่มีนะครับ
กรรมการจะมีอยู่ที่วัด ถ้ำผาแอกนะครับ ซึ่งพระอธิการบุญมานะครับด้านท่านได้แต่งตั้งนะครับมีใบตาตั้งนะครับเท่าที่รู้มีนายภูนศรีชัยมโยนายใจทรเชื้อคมตานายสัตยาปู่ฝ้ายนายคล้ายเงินนามอีกคนหนึ่งผมไม่ทราบนะผมจำไม่จำไม่ได้อีกคนหนึ่งน่าจะมีประมาณห้าคนนะครับ กรรมการดังกล่าวจะอยู่ที่วัด ถ้ำผาเอกนะครับ มีใครสงสัยถามอะไรไหมครับถามได้เลยครับเผื่อ เอฟ ซี เขาจะได้จะได้หายสงสัยว่าทำไมพื้นศาลาไม่เสร็จสักทีนะครับ
สวัสดีครับพี่ยุกิครับ พี่ยุกิครับ
อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับว่าเงินที่ยังคงเหลืออยู่ที่ บัญชีภูหลวงนะครับสำนักสงฆ์ภูหลวงเวฬุวันนะครับ จำนวนเงินเนี่ยถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่หกแสนสองหมื่นนะครับประมาณหกแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
เงินยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ยังไม่ได้เบิกนะครับ ลุงพลยังไม่ได้เบิกออกมานะครับเพิ่งเบิกไปสองครั้งนะครับ
ครับพี่นาคครับ
เบิกไปสองครั้งน่าจะมาสองแสนกว่าเนาะ
ครับ
ครั้งแรกน่าจะมาแสนหนึ่งใช่ไหมเราเบิกมาครั้งที่สองก็แสนหกพันหรือแปดพันนี่แหละครับประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
ก็ค่าแรงช่างก็อย่างที่ ถ้าอยากทราบค่าแรงช่างอย่าง ช่างออฟเนี่ยพ่อออฟเนี่ย ท่านเรียกค่าค่าตอบแทนที่วันละห้าร้อยบาทต่อวัน ซึ่งท่านควบคุมงานทั้งหมด ควบคู่กับพระอาจารย์สมบัติ ผมบอกช่างออฟไว้ว่าถ้าพระอาจารย์อยากได้ตรงไหนให้แจ้งช่างออฟ ทำตรงไหนไม่ดีให้แก้ไขได้เลยไม่ต้องรอผม เพราะผมไม่มีเวลาที่เข้าไปดู ส่วนพี่พงษ์เขาก็ช่วยๆกันกับทีมช่าง ช่างผมจะจ้างอยู่ที่ สามร้อยบาทต่อวันที่ผมบอกว่าทำบุญทำบุญร่วมกันเนาะปกติมันไม่ได้หรอกราคานี้เนี่ย
พวกเรา
อันนี้ให้ช่างทุกคนเข้าใจว่าผมอยากให้ทุกคนร่วมทำบุญ สร้างศาลาด้วยกันนะมีบุญด้วยกัน พอออฟเขาขอต้องการห้าร้อยผมก็ให้วันละห้าร้อยเพราะเขาจะดูแลทุกอย่างอะไรที่ไม่ดีเขาจะแก้ไขทันที ให้ถูกใจพระอาจารย์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น การที่พื้นศาลาจะสำเร็จเนี่ย ผมให้พระอาจารย์ดูแลควบคู่ไปกับช่าง คือพระอาจารย์ต้องดูแลหน้างานด้วย
ครับพี่นาคครับขอบคุณครับพี่นาค
เพราะว่าถ้าทำไปแล้วไม่ถูกใจพระอาจารย์เดี๋ยวก็ มันจะมี นู่นนี่นั่นตามมาเนาะ มีใครจะถามอะไรไหมครับ อย่าให้ผมพูดคนเดียวผมเหนื่อยเด้อ
น้องเบล สวัสดีครับ
อ่า สำหรับใครที่ยังสงสัยนะครับ อ่าถ้าถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ลุงพลก็ยินดีนะครับยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับ ก็สำหรับการดูข่าวนะครับ ซึ่งตอนนี้ ลุงพลเองก็กำลังสร้างนะครับ อ่าปู่นะครับ สร้างปู่ปาริจิต นาคานะครับนาคราชนะครับ เพื่อที่จะเป็นที่ สักการะนะครับบูชาของคนที่เลื่อมใสศรัทธาในสายนี้นะครับ ก็ได้ความร่วมมือกับ ทีมยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันทำนะครับ บางคนก็
ใช่ใช่ครับแม่รัตนาครับ
ช่วยได้เท่าไหร่เราก็ช่วยกันไปนะครับอันนี้ลุงพลไม่ได้ตำหนินะครับใครช่วยไม่ช่วยไม่ได้เคยว่านะครับไม่เคยตำหนิไปว่าเลยนะครับสำหรับใครเต็มใจช่วยลุงก็เห็นเห็นว่า ทุกคนก็ช่วยกันดีนะครับใครที่มีธุระเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะเดี๋ยวจะว่าคิดเล็กคิดน้อยเอ๊ะคนช่องนู้นทำไมไม่ช่วยช่องนี้ทำไมช่วยนะ คือถ้าว่างก็ช่วยกันเพราะว่าต่อไป อนาคตข้างหน้าถ้ามันเสร็จแล้วผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์ยังจะต้องอยู่ที่บ้านลุงพลอีกนาน เพราะเดี๋ยวผมจะพาไปทำบุญ นะโอเคนะครับ
สายบุญสายบุญ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับจบการแถลงข่าวณวันนี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คนที่สงสัยวันนี้หายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ
มีความคืบหน้าอีกวันหลังวันที่เจ็ดนะครับ หลังวันที่เจ็ดเราค่อยมาติดต่อนะครับ
ไม่มีมาถามเลยนะ งงมาก
ก็ครับ
ฮะ
ว่า
คืองง
ก็วันที่เจ็ด
เป็นยังไงต่อ
อืม
นะครับวันที่เจ็ดนะแจ้งเลยนะ
มือแรงมันเอามาม่าใส่อีก
ถ้าเกิดมีคำถามขึ้นมาก็
เออ เดี๋ยวมือแรงมาม่าอีกนะ
เดี๋ยวค่อยจัดไป
วันที่เจ็ดช่างออฟ พร้อมทีมงานช่างประมาณสิบคนนะครับ จะเข้าไปทำงานเหมือนเดิมนะ เพื่อที่จะเข้าแบบส่วนแบบก็คงจะ
โอเค
ไปเช่ามาก่อน ไม่แปดก็เก้าก็ต้องนำนำแบบมา เอามาก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปเอาเอ่อ
ต้องไปเอาก่อน
บรรยากาศก่อน
ต้องไปก่อนหนึ่งวัน
ช่างเขาก็เริ่มดำเนินการ
แบบแบบที่ไม่อยากเข้ามามันหลายวัน
เอ่อเพิ่มเติมท้องไปนะครับ
เราเสียเงินไปเปล่าไปเอาแบบมากองไว้ อย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยที่ทางธนวัฒน์กองให้มาเนี่ย มันต้องแข็งแรงพอกลัวกลัว
ร่างแบบนะครับ เพิ่มเติมนะครับ
ล็อก
เพิ่มเติมนะครับ ช่วง หางนะครับ ด้านปลายหางนี่นี่นะครับ รายละเอียด รายละเอียดยังยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งเพิ่งลง ร่างพิมพ์ลงไปนะครับ อ่า นี่ครับร่างพิมพ์เดี๋ยวดู มุมเต็มๆหน่อยครับอ่า ที่เราเห็นนะครับ
ระวังตกใส่ดินได้
มองก็จะไหนก็มารอดแถวนี้เนาะ
แม่กูมันกูไป
ครับเอ่อนี่นะครับ ดูครับ